สวัสดีครับผมวันนี้ขอนำเสนอ ตะกรุดนะครับแต่อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับว่าเป็น ของหลวงพ่อไหนครับแต่ดูจากเชือกแล้วเนี่ย ก็ดูยากเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่สันทัดตะกรุดเลยครับนะฮะ อันนี้ทางน้องชายได้ให้มาอีกทีครับนะครับ เป็นตะกรุด ถ้าดูจากนี้ก็เป็นทองแดงนะครับทองแดง น่าจะ 3-4 ทบอะครับนะทองแดงเนาะ นี่ครับ ทองแดงเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ เชือกน่าจะเป็นเชือกกระสอบมั้งครับ แล้วก็ การพันแบบนี้ ก็ไปเซิร์ชหาก็มีหลายหลวงพ่อนะครับพอดีไม่คุกลัก ไม่ลงคุกลักด้วยก็ไม่รู้อายุนะครับแต่ดูจากเชือกแล้วเนี่ย ก็น่าจะเก่าอยู่ครับดูจากทองแดงนะก็ น่าจะเป็น10 ปีอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าขนาดไหนนะครับ จะเป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังหรือเปล่าหรือจะเป็น ดูยากครับนะฮะ หลวงปู่สุขก็คงไม่น่าใช่ครับนะฮะ น่าจะเป็นแถวพิจิตรหรือเปล่าครับ แถวพิจิตรเนาะหลวงพ่อเงินก็ไม่น่าใช่ครับ ต้องรบกวนพี่ๆที่ พอทราบนะครับ ของเครื่องรางนะครับช่วย ถ้าจะให้กรุณานะครับช่วยแจ้งหน่อยนะครับว่าเป็นของหลวงพ่อไหนวัดไหนครับผมจะได้บูชาถูกนะครับเนี่ย นี่เป็นทองแดงขดแบบนี้นะครับแต่ผมก็ไม่กล้า ผ่ามาดูครับเนี่ยแล้วก็ ลายเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ บางคนก็บอกเป็นของหลวงพ่อทบผมก็ ยังไม่แน่ใจนะครับ นะฮะ หลวงปู่เอี่ยมก็คงไม่น่าใช่ครับเพราะไม่มีคุกลักนะครับนะ หลวงพ่อเงินก็ไม่มั่นใจเลยครับ แต่ได้มาจากสุโขทัยก็ผมว่า น่าจะโซนนี้แหละครับโซนนี้แหละ ก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นโซนไหนนะครับ ครับ แต่ลายเนี่ยผม คล้ายๆหลวงพ่อตะกรุดโทนคู่ชีวิตของหลวงพ่อสาคร ก็น่าจะใกล้เคียงครับแต่มันก็ ลายใกล้เคียงครับนะแต่ลายแบบนี้ครับลาย เป็นเชือกกระสอบแบบนี้นะฮะนี่ครับ ถามพี่ๆหลายคนแล้วก็ ยังไม่มีใครตอบได้ครับว่าเป็นของที่ไหนครับนี่ นะฮะ น้องชายก็ไม่ทราบครับนี่ครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ดูใกล้ๆเนาะนี่ครับ ลายเป็นแบบนี้ครับ พี่ๆช่วยผมหน่อยนะครับช่วยนิดนึงนะฮะนี่มัน นี่ครับ ลายเป็นแบบนี้อ๋อมีลายขวางด้วยตรงนี้เป็นลายขวางเนาะเนี่ย อ๋อมีลายขวางด้วยครับ จะมีลายขวางหนึ่งขั้น มีลายขวางอยู่สอง ปล้องเนี่ยฮะปล้องหนึ่ง ด้านบนกับด้านล่างจะมีลายขวางด้วย นะครับว่ามีแบบนี้ฮะนี่ครับแบบนี้นะฮะก็ เป็น ตะกรุดที่ สุดยอดครับนี่ ความเก่าของผมนะตั้งแต่ผมได้มาเนาะ นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะได้หลวงพ่อนุ้ยมาครับตะกรุดหลวงพ่อนุ้ยนะ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูครับ ทั้งสั้นทั้งยาวเรา อาจารย์ชิดหาให้อยู่ครับ แต่ว่า ดอกนี้เนี่ย ไม่มั่นใจเลยครับว่าเป็นของที่ไหนครับ แต่ว่าถามจากอาจารย์ชิดก็คือแบบ ก็เก่าดีนะฮะเก่าดีครับตะกรุดที่เก่าดีนะฮะ เชือกก็เก่าครับนี่ ครับถ้ามีคุกลักมาด้วยมันจะดูง่ายครับว่าเก่าขนาดไหนนะฮะ แต่นี้ก็ไม่มั่นใจเลยครับว่า จะเก่าขนาดไหนดูสิ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับเนี่ยใกล้เคียงนะครับ ความเก่าก็ไม่อยากออกมาจับเยอะครับเดี๋ยวดำนะฮะ นะครับ ก็จะดำแบบนี้ครับ นี่จับมาหลายมือแล้วครับ <laughs> ครับก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ ให้ความกรุณานิดนึงนะครับถ้าเกิดทราบนะครับว่าเป็นที่ไหนเนี่ย ช่วยแจ้งน้องหน่อยนะครับ จะได้บูชาถูกนะครับ นี่นะครับนี่ ดูจากลายแล้วเนี่ย ก็ แล้วความเก่าก็น่าจะหลายสิบปีอยู่ครับแต่ไม่มั่นใจว่าจะข้าม ถึง24หรือเปล่านะครับ ปลายๆหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็น25ต้นๆนะครับ นี่ฮะ ลายแบบนี้ เพิ่งสังเกตว่ามี ลายขวางอยู่2จุดนี่ครับ ลายขวางอยู่2จุดนี่แหละครับ แบบนี้แหละครับ แต่หลวงพ่อสาครไม่มีลายขวางเนาะ แต่ต้องไปหาที่มีลายขวางแบบนี้ฮะนี่ลายขวาง1จุด2จุดนี่แหละครับที่มีลายขวางแบบนี้เนาะว่า มีหลวงพ่อที่เป็นเอกลักษณ์ลายขวางเนี่ยมีเป็นของที่ไหนนะครับ เนาะ แล้วด้านในเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นตะกรุดทองแดงที่ 3-4 พับนะครับม้วน1 2 3 4 5ประมาณ5รอบประมาณนี้นะครับ ประมาณ5รอบนะฮะนี่ครับ ก็พี่ๆท่านใดทราบนะครับ ช่วยแจ้งผมมาหน่อยนะครับจะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับนะผมก็ ตอนนี้ก็พยายามจะไปหาข้อมูลอยู่ครับว่า แบบนี้มีของที่ไหนแต่ไม่มีใครเหมือนเลยครับนะฮะ ยิ่งมีลายขวางอยู่2จุดตรงนี้ด้วยเนี่ย ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ เนาะ นะครับ ก็เป็นน้องให้มาครับ อันนี้ต้องไปสืบค้นว่าเป็นของวัดไหนนะครับหลวงพ่ออะไรนะฮะ เราจะได้บูชาถูกนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ถ่ายทำนะครับ อันนี้ต้องขอความกรุณาพี่ๆช่วยแจ้งให้หน่อยนะครับ ถ้าทราบนะครับ ว่าเป็นของวัดไหนนะครับ เป็นหลวงพ่อไหนนะฮะเป็นทองเหลือง เป็นลายแบบนี้และมีลายขวางอยู่2จุด1จุด2จุดตรงนี้แหละครับ เราจะเป็นแบบนี้ครับ พี่ๆ เก่งเรื่องเครื่องรางมีหลายท่านนะครับ ก็ ช่วยผมหน่อยนะครับ ถ้าทราบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ